ที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงามมีทรัพย์มากและสูงสักดิ์มลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแขนใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไลท์ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปคมไฟแก่สมณะหรือพรามและเป็นผู้มีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงาม น้าดูหน้าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคัง่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงสัก